เหรียญบาทครุฑและ5บาทครุฑ ราคานี้ จริงครับ แต่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับราคาเหรียญบาทครุฑและ5บาทครุฑเฉียงนะครับหลายๆท่านได้ทักเข้ามาขายให้ผมเพราะว่าเขาไปเห็นใน แอปต่างๆหรือเพจนะครับราคาตามเพจนะครับหลักพัน 2,000 3,000อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจนะครับ ไปรับชมเลยนะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเห็นแล้วก็ดูข้อมูลยังไม่ครบนะครับหรือว่าดูไม่หมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทักมาหาผมเพื่อจะขายนะครับ จากราคาที่ท่านเห็นนั้นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มันมีอยู่จริงนะครับแต่ไม่ใช่ว่า จะได้ราคานั้นทั้งหมดนะครับอาจจะพันต้นๆนะครับเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญได้รับการอัปเกรดมานะครับเป็นเหรียญผ่านการรับรองความสวยงามพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องพร้อมตลับเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้มามากๆนะครับ ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ นั่นราคา ยังอยู่แค่หลักสิบนะครับอยู่แค่หลักสิบไม่ทันได้ถึงนะ จะมาได้ 2,000 3,000 อย่างที่ท่านไปเห็นในแอปหรือตามเพจมานะครับ ส่วนเหรียญที่ว่าอัปเกรดนั้นนะครับ เราจะดูตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้ครับนี่ครับเหรียญอัปเกรดนะครับพร้อมกล่องนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ จะเขียนข้อความตามกล่องเลยนะครับตามกล่องตามตลับของการที่ได้รับรองมานะครับ ส่วนกล่องและตลับนี้นะครับ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับราคากล่องนะครับ ส่วนเหรียญบาทนะครับนี่ครับอันนี้คือของผมนี่เป็นปกตินะครับเป็นเหรียญธรรมดาแล้วก็ ยังไม่ได้อยู่ แบบว่า อัปเกรดหรืออะไรนะครับความสวยงามอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้ามีช่องทางการส่งอัปเกรดได้ผมก็คงอยากส่งนะครับเผื่อเหมือนของท่านอื่นนะครับเผื่อจะได้ราคาดีอย่างของเขา มั่ง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท5บาท หรือว่าเหรียญ10บาทเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้ผ่านการอัปเกรดมานะครับมันก็จะมีราคาสูงอยู่พอควรนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เผื่อท่านที่ยังสงสัยแล้วก็ท่านที่ทักมาอยากซื้ออยากขายกับผมนะบางทีผมก็อธิบายไม่หมดนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ